สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามานั่งถอนหญ้าด้วยกันนะคะเนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นหญ้าเนาะ หญ้าที่ขึ้นอยู่ตรงทางเดินนะคะ ทางเดินตรงเนี้ยเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดก็เลยมาทำงาน เอ่อ นิดๆหน่อยๆนะคะ ที่ตรงสวนนะคะเพื่อนๆ อันนี้หลังจากที่ ที่ทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย เราก็มาทำที่สวนต่อนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาถอนหญ้าตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนี่ย ตรงเนี้ยยาวเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย เราก็จะถอนใส่อันเนี้ย ใส่ถังอันเนี้ยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาไป เอาไปทิ้งนะคะเพื่อนๆ มันก็จะขึ้นเยอะ มันก็ถอนได้อยู่นะ มันก็ไม่ได้ถอนยากนะคะเนี่ย ถ้ามันถอนยากเราก็เอาอันนี้ ถอนแค่ ถอนแค่พอไม่ให้ ไม่ให้แบบว่าคุมทางเดินนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าไม่ถอนมันก็ดูสวยงามไปอีกแบบ แต่ว่าเวลาถอนมันก็โล่งไง มันก็โล่ง ถอนแค่เฉพาะตรงที่ทางที่เราเดินเนี่ย มองไปมันก็จะกลมกลืนกันไปหมดเลยนะคะ ทั้งหญ้าทั้งผักนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็เก้าโมงเช้าเนาะ เก้าโมงเช้า เราก็มานั่งถอนหญ้ากัน ฝนตกบ่อยๆนะคะ ฝนตกบ่อย หญ้าขึ้นเยอะเลย ขึ้นไปพร้อมกับผักนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ หญ้าก็ได้น้ำ ผักก็ได้น้ำนะคะ เป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยสวยๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย ปลูกสนามหญ้าเนาะสวย เป็นแผ่นๆเลยนะคะ เป็นรากดูรากมัน <laughs> แทรกแทรกแซมแซมกับหินนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะขึ้น แซมแซมเลย แล้วก็จะมาถอนออก อันนี้ก็เหมือนเราตัดหญ้าเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตรงขอบๆนี้ตัดเอา ไม่ได้ถอนนะคะ ตรงขอบๆเนี่ย เพราะว่าเอาไว้ปกคลุมดินไง ดินเขาจะได้ไม่ไหล อันนี้จะเอามาทิ้ง เอามาใส่ตรงรังใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ ที่มานั่งช่วยกันถอนหญ้านะคะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศวันหยุดนะคะ ตอนนี้เนาะแดดเขาก็ยังไม่มาเท่าไหร่นะคะเนี่ยแดดเขาก็จะมีอยู่ตรงนู้นแหละเพื่อนๆเนี่ยตรงนู้นอะ ตรงนี้มันก็จะร่มๆอยู่นะคะเนี่ยตรงเนี้ยเนาะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้น้ำผึ้งก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ